สวัสดีครับ การขายในระบบ SMEMOVE สามารถเลือกรูปแบบการรับชำระเงินได้หลากหลายวิธี โดยในวันนี้ทีมงานจะแนะนำวิธีการรับชำระเงินแบบแบ่งเป็นงวดเปอร์เซ็นต์ การรับชำระเงินเป็นงวดเปอร์เซ็นต์ คือการที่ผู้ใช้งานออกใบเสนอราคาให้กับลูกค้าจำนวนหนึ่ง และต้องการเรียกเก็บเงินจากลูกค้าเป็นเปอร์เซ็นต์หลายๆ งวดตามที่ต้องการ ผู้ใช้งานสามารถทำตามวิธีของทีมงานได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้ผู้ใช้งานทำการออกเอกสารใบเสนอราคาตามปกติ จากนั้นที่คำว่าวิธีการชำระเงิน ให้เลือกเป็นชำระเงินเป็นงวดเปอร์เซ็นต์ กดบันทึกอีกครั้ง ต่อมาเมื่อถึงเวลาที่ต้องการแจ้งหนี้เรียกเก็บเงินจากลูกค้าตามเปอร์เซ็นต์ที่ต้องการ ให้ผู้ใช้งานกลับไปที่เอกสารใบเสนอราคาใบเดิม กดที่ใบแจ้งหนี้ สร้างใบแจ้งหนี้ เลือกรายการจ่าย หากเป็นงวดแรก งวด 2 งวดที่ 3 ให้เลือกคำว่าเงินมัดจำหรือแบ่งชำระ กรอกรายละเอียดของสินค้าเพิ่มเติม เช่น งวดที่ 1 งวดที่ 2 เลือกเปอร์เซ็นต์ที่ต้องการให้มีการรับชำระ ระบบจะทำการคำนวณยอดที่ต้องการให้ และหากผู้ใช้งานต้องการออกเอกสารใบเสร็จรับเงินสำหรับงวดดังกล่าว ผู้ใช้งานสามารถเข้าไปที่เอกสารใบเสร็จรับเงิน และเลือกใบแจ้งหนี้ที่ต้องการออกใบเสร็จได้เลย และเมื่อมีการเรียกเก็บชำระเงินงวดที่ 2 หรืองวดที่ 3 ต่อ ผู้ใช้งานสามารถทำตามรูปแบบเดิมได้เลย และสุดท้าย หากผู้ใช้งานต้องการเรียกเก็บเงินงวดสุดท้าย ผู้ใช้งานจะต้องออกเอกสารใบแจ้งหนี้ โดยเลือกคำว่าชำระเป็นงวดสุดท้ายแทน ตามตัวอย่างของทีมงานเลยนะครับ เลือกที่คำว่าชำระเงินงวดสุดท้ายนะครับ และไม่ต้องทำการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงชื่อของสินค้า ในส่วนนี้ระบบจะนำมูลค่าของสินค้า มาหักกับใบแจ้งหนี้ที่มีการเรียกเก็บแล้วทั้ง 3 งวด คงเหลือเป็นมูลค่าสุทธิ ในส่วนของเหตุผลนะครับ ที่งวดที่ 1 งวดที่ 2 และงวดที่ 3 เมื่อออกเอกสารใบแจ้งหนี้ เราเลือกชำระเป็นงวดเปอร์เซ็นต์ แต่งวดสุดท้ายเราเลือกที่คำว่าชำระเป็นงวดสุดท้าย เนื่องจากเมื่อผู้ใช้งานออกเอกสารใบแจ้งหนี้เรียกเก็บเงิน งวดที่ 1 งวดที่ 2 และงวดที่ 3 ระบบจะทำการบันทึกบัญชีเป็นรายได้รับล่วงหน้า เนื่องจากระบบมองว่ายังให้บริการไม่เสร็จสิ้นแต่รับเงินมาก่อน แต่เมื่อผู้ใช้งานมีการออกเอกสารใบแจ้งหนี้เรียกเก็บงวดสุดท้าย ระบบจะทำการบันทึกบัญชีเป็นรายได้ เนื่องจากระบบมองว่าผู้ใช้งานให้บริการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนั่นเอง เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการขายโดยเลือกวิธีการชำระเงิน เป็นชำระเงินแบบงวดเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเทคนิคดีๆจาก SMEMOVE สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ